น้อมบังคมบรมมหามาตุราช เคยร่วมเรียงเคียงบาทพระอดิศร เสด็จยังถิ่นสถานกันดารดอน เพื่อดับร้อนทุกข์ร้ายให้คลายไป พระรูปล้ำเลิศล้วนสมควรที่ เป็นราณีเอกองค์ทรงพิสมัย แห่งล้นเกล้าภูมิพลภูวนัย พระเกียรติก้องเกรียงไกลทั่วสกล อีกพระจริยวัตรดังรัฐเลิศ ทรงกำเนิดโครงการสืบสานผล สร้างอาชีพสร้างคุณค่าประชาชน ที่ยากจนจึงดีเพราะมีงาน เฉลิมพระชนมวารพระพรรษา พระบุญญาเลิศล้นท้นสถาน ขอพระองค์ทรงเกษมพระสำราญ บริบาลสยามนั้นนิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายฉลาดแก้วขาว เกษตรและสหกรณ์จังหวัดปัตตานี และบุคลากรสังกัดสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดปัตตานี